ข้อ สามสิบสาม ในระหว่างทางไปยังนครอุเชนีมีนิคมชื่อเตลนารีนิคมหนึ่งในนิคมนั้นมีธิดาเศรษฐีสองคนคนหนึ่งเป็นคนตกยากโดยการล่วงไปแห่งมารดาบิดาอาศัยพี่เลี้ยงเป็นอยู่มีอัตภาพงดงามมีผมยาวกว่าหญิงอื่นคนหนึ่งเป็นผู้มั่งคั่งไม่มีผมครั้งนั้นพระมหากัจจายนะเถระกับภิกษุเจ็ดรูปใครจะบอกการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าแก่พระเจ้าจันทปัชโชตไปยังกรุงอุเชนีถึงนิคมนั้นแล้วเที่ยวไปบิณฑบาตในที่นั้นไม่ได้อะไรธิดาเศรษฐีผู้มีผมยาวรู้เรื่องนั้นส่งพี่เลี้ยงไปด้วยสั่งว่าจงนิมนต์พระเถระแล้วให้นั่งภายในเรือนนางได้ทำอย่างนั้นธิดาเศรษฐีเข้าไปสู่ห้องให้พี่เลี้ยงตัดผมของตนส่งไปด้วยคำว่าแม่แม่ท่านให้ผมเหล่านี้แก่ธิดาเศรษฐีชื่อโน้นผู้ไม่มีผมนางให้สิ่งใดจงเอาสิ่งนั้นมาเราจะถวายบิณฑบาตแก่พระผู้เป็นเจ้าด้วยสิ่งนั้นนางพี่เลี้ยงนั้นทำอย่างนั้นได้ถือเอาทรัพย์แปดกหาปณะมาให้แก่ธิดาเศรษฐีผู้มีผมธิดาเศรษฐีทำบิณฑบาตให้เป็นส่วนละหนึ่งกหาปณะแล้วให้ถวายพระเถระทั้งหลายแล้วตนเองอยู่ในห้องพระมหากัจจายนะเถระรู้เหตุนั้นแล้วสั่งให้เรียกนางมานางมาเพราะความเคารพในพระเถระไหว้พระเถระทั้งหลายแล้วยังศรัทธาให้แก่กล้าเกิดขึ้นชื่อว่าทานที่ถวายในเขตอันดีย่อมให้วิบากในทิฏฐธรรมเหตุนั้นผมของนางได้งอกขึ้นในภาวะปกติเทียวพร้อมกับการไหว้พระเถระพระเถระรับบิณฑบาตแล้วเมื่อนางเห็นอยู่นั่นเองเหาะขึ้นสู่เวหาสลงในอุทยานชื่อกจายนวันทำภัตกิจแล้วคนเฝ้าสวนเห็นพระเถระทั้งหลายแล้วกราบทูลแด่พระราชาพระราชาเสด็จไปสู่อุทยานทอดพระเนตรเห็นพระเถระทั้งหลายแล้วตรัสถามว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายวันนี้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายได้ภิกษาที่ไหนทรงสดับเรื่องนั้นเสด็จกลับนิเวศแล้วให้นำธิดาเศรษฐีนั้นมาในทันทีนั้นได้กระทำให้เป็นอัครมเหสีในการต่อมาพระนางประสูติพระโอรสถือเอานามของเศรษฐีผู้เป็นอัยกาของพระโอรสขนานนามว่าโคบาลส่วนนางปรากฏพระนามว่าโคบาลมารดาเทวีด้วยอำนาจพระนามของพระโอรสทรงเลื่อมใสในพระเถระเป็นอย่างยิ่งให้สร้างวิหารถวายพระเถระในอุทยานชื่อกจายนวันแล้วแลเรื่องพระเทวีนามว่าโคปานมารดามาในอรรถกถาเอกานิบาตอังคุตตรนิกาย